สวัสดีตอนเช้าสวีเดนจะ8 โมงแล้ว ยังกินนมไม่เสร็จเลย ยังดื่มนมไม่เสร็จเลย มันลีลาอีกแล้วไอ้นีโม่เนี่ย ลีลา ดื่มนมเร็วๆ ทำแก้มมันอ้วนๆเนี่ย ใครอ้วนกว่ากัน <laughs> ทำตาโตๆ
เดี๋ยว
เอาทีดื่มนม คุณแม่ขอร้อง คุณแม่ขอร้อง
เอาแม่ไม่รู้มาทำยังไง แม่ขอร้อง ทำแบบนี้
ไปดื่มนมลูกดื่มนมไป
เดี๋ยว มันมีอะไรขึ้น
บายบายก่อนบายบาย
ดูเราซูเปอร์แมนมาดู
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ เดี๋ยวต้องไปโรงเรียนแล้วไม่ต้องแกะ
ซู